มาแปลงผักของแม่ใหญ่นะคะ <laughs> นี่กำลังตัดอะไรอยู่
<laughs> อหย่างนะ
<laughs>
ยายเพชรเด้
อะไรอ่ะ เอาไปทำอะไรอ่ะ
ผักกาดเขียวไปคั่นส้มไหมนะ
อ๋อ ไปทำคั้นส้ม
เขาเรียกอะไรผักกาด
นี่
ไม่ใช่ผักกาดดองคั้นส้ม
บ้าน บ้านเฮาเอิ้นอีหยังนะ
ฮะ
บ้านเฮาเอิ้นอีหยัง เอิ้นว่าอีหยังบ้านเฮา
บ้านเฮาเอิ้นคั้นส้มผัก
คั้นส้มผัก
เออ
มันเหี่ยวบ่
ฮะ อิหยังก็ลูก
นี่ต้นอีหยัง
ไหน
นี่
ต้นข้าวโพด
ข้าวโพด
เออข้าวโพดเลี้ยงอัน
ข้าวโพดเหลืองบ่
ต้นมันขาวๆเอิ้นข้าวโพดเลี้ยงปีกายนี่เอาไว้อัน เอาไว้ฟักหนึ่งเลยได้มาปลูกอีก
อืม
นี่ล่ะกินว่าผักกาดดอง ผักกาดกันเกิด
หอมหอม โอ้ต้นต้นปลูกต้นหอมเยอะมากเลย
กินว่าบักเขีย
มีผักบุ้งด้วยนี่ เดี๋ยวหนูจะมาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งมากิน
เนี่ยฟันต้นบักเขียออกจากบักฮุ้งต้นน่ะ
นี่คะน้า
มันกะลำได้นั่ง
<laughs> นกชอบมาจิกกิน
นี่ผักกาดหน้า
นกชอบมากิน
อันนี้ผักบุ้งคือว่าเอาไปกิน เอาไหมนี่
นี่ผักชี
มีดมีเยอะเอาวะ
ผักชีไทยแล้วก็ผักชีลาวบอก
ฮะ อันนั้นสลัดกรอบน่ะ เห็นบ่
นี่ผักชีไทย
อันนั้นหอมป้อม ผักชีป้อมอันนั้นผักชีลาว
แล้วผักชีลาว อันนี้ฟักทองบ่
เออบักเอื้อนละ
บักอื้อบักอื้อ <laughs> ต้น อินทผลัม กำลังโตค่ะ ไม่รู้จะเป็นลูกหรือเปล่า <laughs> อันนี้มะยมติ
เออ มันปลูกบักอื้อไว้ใต้ต้นบักโยมมันกินเบิด
อ่า โอ้ยมีแอบมี ใบเตยบ่
เอออันนี้ใบเตย
ใบเตย
ทีนี้อันนี้ไปคั่นส้มกัน
นี่ไปขันส้ม
เอาใบผักบัวไปคั่นส้ม ผักคะน้าเห็นเลยเขาก็สิยัง เห็นบ่
มะนาวโหยังไม่เป็นลูก